ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับโปรแกรม Archicad เนาะก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับคำสั่งที่ชื่อว่า Object นะครับก็ Object ใน Archicad เนี่ยพูดกันตรงๆก็คือเหมือนเป็นชิ้นงานนะครับเขาเรียกว่าชิ้นงานสำเร็จรูปแล้วกัน คือชิ้นงานที่มันได้ถูกการสร้างไว้แล้วโค้ดไว้แล้วอะไรเงี้ย ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ มาที่เวลาเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้เนาะก็มันจะมีให้เลือกครับว่าเราจะเลือก Object จากไหน อย่างถ้าเราเนี่ยอย่าง Archicad Library 26 เนี่ยก็จะมี Object ให้เลือกมากมายนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น Basic ก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ อย่างเงี้ยนะครับ นี่เป็น Preview อย่างนี้ มันจะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะครับ สมมติเราอยากได้ที่มันเป็นเตียงเนาะแล้วก็พิมพ์ไปว่า bed อย่างเงี้ยก็จะมี Object ให้เลือกนะครับ หน้าต่างทางขวามือนะจะเป็น Preview นะครับ แถบด้านบน Preview แล้วก็พวก เขาเรียกว่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ เช่นความกว้างความสูงอะไรเงี้ย อย่างเช่นโดยปกติเนี่ยผมก็จะเลือก Object ที่ผมต้องการใช้ก่อนนะครับ เช่นผมต้องการจะเอาเตียงนี้อย่างนี้แล้วกัน นะครับเสร็จปุ๊บผมก็จะไปวางไว้สักที่หนึ่ง นี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ค่อยมาเปลี่ยนนะครับการตั้งค่า อย่างเช่น ผมก็จะปิดตรงนี้ไปนะครับเพื่อให้มันเป็นอย่างนี้ ผมอยากให้มัน3 เมตรนี่มันก็จะยาวขึ้นไปทางนี้นะครับ เตียงมันจะยาวขึ้น 3 เมตรนะครับ อันนี้ 3 เมตรก็จะขยับไปอย่างนี้ เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น parametric object นะครับ สามารถมีการปรับแก้ได้สูง 4 เมตรก็ปรับแก้ไปอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าข้างในอย่างละเอียดดีว่าเฮ้ยคุณอยากให้ Object ต่างๆ เป็นแบบไหน ซึ่งการตั้งค่าตรงเนี้ยก็จะขึ้นอยู่กับ Object แต่ละชนิดนะครับ จะไม่เหมือนกัน นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย ทาสีเนี่ยสีอะไรอย่างเช่น สี อันนี้คือ หมอนเนาะผมอยากให้หมอนเป็นสีม่วงเงี้ย อ๋อไม่ใช่ mattress มันเป็นฟูกเตียงอะเนาะ แล้วก็สีอะไรก็ทาไปนะครับ ก็ แล้วแต่นะ นี่เป็นอย่างนี้ไปนะครับก็จะมี object หลากหลายชนิดให้เลือกนะครับในโปรแกรม Archicad เนี่ยอย่างเช่น ถ้าเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ มันจะมาอยู่ในหน้านี้นะว่าคุณอยากได้แบบไหนเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ก็มีให้เลือกหลากหลายนะเป็นตู้เป็นเตียงเป็นอะไรเงี้ยหรือเป็นหน้าต่างนะครับ หรือว่าเป็นพวก building structure ก็จะมีเป็นคอนกรีตอย่างนี้เป็นพวก beam ก็คือเอาง่ายเหมือนพวก precast slab พวก precast beam อะไรเงี้ย อย่างอันนี้ก็เป็น slab นะครับใช่ไหมก็กดโอเคแล้วก็เลือกวางได้เลย อย่างเงี้ยครับมันก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็ ใน Archicad ก็จะมีพวก steel มาให้ นะครับของมันเอง อย่างเงี้ยเขาก็จะมีให้เลือกนะครับ สามารถวางได้นะครับ หรือเราจะสามารถ สร้าง Object เป็นของเราเองก็ได้นะครับ ก็ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า Object เนี่ยใน Archicad เนี่ยจะมีให้เขาเรียกว่าจะมีแบ่งหลักๆนะก็คือจะมีเป็น 3D Object นะครับ ก็คือ นี่เราจะเห็นในหน้าต่าง 3D แล้วเราก็จะเห็นในหน้าต่าง 2D เหมือนกันนะครับ นี่คือในหน้า Floor plan เป็น 2D เนาะกับอีก Object อีกประเภทหนึ่งเนี่ยคือ 2D Object หรือก็คือ Object ที่เราเห็นเฉพาะในหน้า 2 มิตินะครับ แต่ว่าในหน้า 3 มิติเนี่ย เราจะไม่เห็น ซึ่ง ปกติผมก็จะสร้างพวก 2D Object เนี่ยสำหรับงานพวกงานแบบขยาย พวกหน้าตัดคาน พวกหน้าตัดเสาอะไรเงี้ยนะครับ อันเนี้ยใน Archicad จะไม่ได้มีมาให้นะ อาจจะมีมาให้ แต่ว่าก็อาจจะมีมาให้ ไม่ครบอะไรเงี้ย ซึ่งเราสามารถสร้างเองได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม ตัวอย่างให้ดูนิดนึง อย่างอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างหน้าตัดคานนะครับ ที่ผมได้สร้างขึ้นมาเองนะครับ เนาะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็อันนี้เป็นคานอย่างเงี้ย เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับว่า คานเราเป็น 0.5 นี่มันก็จะขึ้นเป็น 0.5 เดี๋ยวผม ทำอันนี้ให้ดูนะครับ dimension เนาะ กดตรงนี้ นี่นะครับ dimension กดตรงนี้ นี่นะครับ 0.5 อะไรเงี้ย 0.25 มันก็จะขยับให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อยากได้เหล็กบนเท่าไหร่ เหล็กบน 3 เส้นอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าในหน้า 3 มิติเนี่ย มันจะไม่ได้ขึ้นเป็นโมเดลคานมานะ ซึ่งตรงเนี้ยส่วนใหญ่ผมจะใช้สำหรับงานแบบขยายนะครับ เช่นบางคนเนี่ยมีหน้าตัดคานโอ้โห4-5 เบอร์เนี่ย ถ้าต้องมาวาดทุกอันทุกอันเนี่ยมันก็จะช้าใช่ไหมเราก็สามารถ Copy ไปได้นะครับ สมมติอันนี้มันเป็นช่วงหัวเสาเนาะ หัวเสามันต้องเสริมเหล็กบนอะไรเงี้ย แต่ว่าพออีกอันนึงเป็นช่วง middle span อย่างเงี้ย เราก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็มา เสริมตรงนี้ แค่นี้เองนะครับ ไวมากนะครับ เพราะงั้น Object ใน Archicad น่ะจะค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ช่วยในการทำงานได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ จะนอกเหนือจากพวกคำสั่ง beam column หรืออะไรทั่วๆไปนะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็คลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็จะมา พูดถึงพวกอาจจะเป็นคำสั่งอื่นนะครับ ง่ายๆ ให้รู้จักว่าเอ้ย Archicad มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ